สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนชีวิตเรื่องทาทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะทำการซ่อมอินเวอร์เตอร์ลูกค้าบอกควันขึ้นนะครับ ลูกค้าก็รื้อมาแบบนี้นะ อุปกรณ์ต่างๆก็อยู่ในถุงพลาสติกนี่นะครับ ก็ ลูกค้าบอกควันขึ้น ผมมาดูแล้วมันมีซีบวมอยู่ตรงนี้นะนะ ลูกค้าก็หยุดใช้เลยนะครับ แต่ทีนี้ผมก็มองหานะตัวไหนมันจะเสียมากกว่านี้อีกหรือไม่นะตัวไหนมันมีรอยช็อตรอยดำหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ไม่เห็นนะครับ นอกจากซีที่ที่บวมอยู่เนี่ยก็ไม่เห็นนะครับ ทีนี้ผมก็จะลองต่อไฟเข้าเลยนั่นเพื่อน นี่มันมันมีบวมๆอย่างเงี้ยมันมีโอกาสควันขึ้นเลยนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยแบบนี้นะ แบบนี้ครับนะ มันจะเป็นควันขึ้นนะครับนะจะควันสีขาวนะเพื่อน เดี๋ยวลองต่อไฟเข้านะสิบสองโวลต์ถ้าต่อไฟเข้าแล้วมีไฟออกที่จุดนี้นะก็แสดงว่าเครื่องเขาใช้งานได้แล้วก็เปลี่ยนซีแต่ถ้าเกิดว่ามันใช้งานไม่ได้ก็ค้นหาจุดเสียต่อไปนะครับ ทำการต่อไฟเข้านะครับเพื่อนเอาตัวนี้มาวางไว้ตรงนี้หน่อยยกสูงจากพื้นหน่อยหนึ่งไฟออกหรือไม่นะถ้าไฟออกได้ก็น่าจะเป็นที่ C นะ มิเตอร์สองร้อยห้าสิบโวลต์ เอ ซี นะครับตั้งไว้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรนะครับถ้าไฟออกได้แล้วเยี่ยมเลยนะครับ เอ ซี นะครับสองร้อยห้าสิบนะครับ มีไฟออกนะครับ อย่างนี้นะสลับสายนะครับสลับสาย ระหว่างดำแดงนะครับสลับสาย อ๋อมีไฟออกได้นะครับ ถ้ามีไฟออกได้แบบนี้ก็ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าต้องเปลี่ยนสีตัวนี้ด้วย สองพันสองร้อย ไมโครฟารัดยี่สิบห้าโวลต์นะครับ จน C ตัวนี้แตกได้ก็แสดงว่าไฟเขาเกินนะ นะครับ เนี่ย สองพันสองร้อย ไมโครฟารัดยี่สิบห้าโวลต์เช่นเดียวกัน นะครับ พวก C นี่มันจะมี C ที่เป็น ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์อ้วนมีหมดเลยล่ะนะครับ แต่ขอให้ค่าเขา สองพันสองร้อย ไมโครฟารัดยี่สิบห้าโวลต์ ถ้าเป็นตัวนี้สูงกว่าก็ได้นะ สามพันสามร้อย แบบนั้นก็ได้ แต่ สี่พันเจ็ดร้อย จะใส่เข้ามาแบบนี้ไม่ได้นะครับ เขาจะอ้วนเกิน หากจะใส่ สี่พันเจ็ดร้อย นะหมายถึงแบบ โอ้ต้องการแบบ C filter แบบตัวใหญ่นะก็คงจะได้ต่อสายเอานะครับ มันก็คงจะไม่เหมาะสมล่ะ อ่ะก็ดำเนินการนะเดี๋ยวผมลองเครื่องนะครับปิดฝาก็ลองเครื่องละ ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ก็ซีที่แตกออกนะครับนะ ลองเครื่อง มีไฟออกแล้ว ใช้งานได้นะครับ ไฟสีเขียวที่กระพริบจริงๆไม่ได้กระพริบเลยเนี่ย เออ ถ่ายภาพออกมากระพริบเฉยเลยเนี่ยจริงๆไม่มีนะเนี่ยติดดี <laughs> นะครับเอาใช้งานได้นะครับ